สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ นะคะ ก็ เราจะมาดูกันว่าแนวทางปีหน้า 2564 เนี่ย ชาวราศีกันเป็นยังไงกันบ้าง ก็ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครที่สนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็เข้าติดต่อมาที่ @ sign นะคะ มีเครื่องหมาย @ sign ข้างหน้า MAKGYPSY นะคะ หรือดูได้ที่ตามหน้าจอเลย หรือติดต่อมาที่ 0809705619 ค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกัน 2564 เป็นไง เป็นครั้งนี้เราก็จะเป็นการเปิดไพ่10 ใบเนาะ ใช้ประตูแบบ Tarot of the 78 Doors ก็เป็นไพ่ประตูอะค่ะ ก็ภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะ แบบใส่ใจคนรอบข้าง แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบออกจะแบบคล่องแคล่วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียคือแบบอาจจะเชื่อคนง่ายเป็นนิดนึง นะ แล้วก็มีความอ่อนไหว บางทีอาจจะแบบ มีความอ่อนไหวแบบไม่ค่อยหนักแน่น แต่พอถึงเวลาที่ฉุกเฉินขึ้นมาต้องแก้เหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรล่วงหน้าเขาทำได้ดี บทจะทันคนก็ทันคนขึ้นมาเลยนะ ชาวราศีกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน เราดูกันภาพรวมเนาะ สำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาคมค่ะ ก็ชาวราศีกันนะ ถ้า ปีหน้าเนี่ย ถ้าคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการที่แบบว่าเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำ หรือ งานที่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัย หรือเป็นอะไรที่พวกทนายหมออะไรเงี้ยถือว่าดีนะคะ หรือในอีกแง่หนึ่งเนี่ยเป็นปีที่คุณอาจจะต้อง เข้าหาให้ถ้าคุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย อาจจะต้องให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ นะ หรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แล้วปีนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย มันก็อาจจะแบบช้านิดนึง นะ มันแบบว่าเหมือนกับคุณไม่สามารถตัดสินใจได้ทันที คือมันอาจจะต้องมีการรอคอยนะ ก็ดูแล้วกันว่าคุณนะอยู่ใน ตำแหน่งไหน เช่นว่าคุณมีอาชีพไปแล้ว อย่างที่บอกอะไรนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย หรือว่าถ้าเกิดคุณแบบ เป็นช่วงที่ตัดสินใจเนี่ย ลองหาคนที่แบบ สามารถให้คำแนะนำคุณได้นะ แบบคุยแล้วเข้าใจหรือคลิกกับคุณได้เนี่ย ลองให้เขาหาช่วยแนะนำดูว่าเขาคิดว่ายังไงกับสิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ ทางด้านการเงินเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นปีที่โอเคอยู่นะ คุณ ถือว่าเป็นปีที่เงินยังเข้ามาง่ายสำหรับคุณนะ แล้วก็ เรียกว่าปีนี้ผู้ใหญ่ผู้หญิงอ่ะให้ความเมตตา นะคะ คุณเป็นปีที่แบบว่าเรียกว่าถ้าสมมุติคุณอ่ะมีการติดขัดเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ลองไปขอพรกับเทพผู้หญิงดูนะคะ พระแม่ลักษมีก็ได้ นะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ แต่ถือว่าการเงินปีนี้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ ถ้า ถามถึงเรื่องเพื่อนฝูงหรือ คนที่คุณพบปะพูดคุยหรือคนที่อยู่ในกลุ่ม connection ของคุณเนี่ย ถ้ามันมีการทำงานอะไรร่วมกันตอนนี้อาจจะต้องระวังคำพูดนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีการปะทะคารมกันได้ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่คิดว่าเราคิดว่าเราร่วมงานกับคนนี้แล้วจะโอเคกลับกลายว่ามันก็ไม่โอเคอย่างที่คิด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ให้ระวังนิดนึง คือพยายามอย่าใช้อารมณ์แล้วกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยรีบเคลียร์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้แบบว่าเผื่อถ้ามันมีเหตุติดขัดจริงๆ เราได้รู้ว่าโอเค เราต้องแก้ยังไง คือลองมีเวลาแล้วลองเคลียร์เรื่องเอกสารดูนิดนึงก็ดีนะ ใน ตำแหน่ง พันธุนะคะ ตอนนี้ เรียกว่า คนในบ้านคุณน่ะจะค่อนข้างให้ความร่วมมือกับคุณดีนะ คิดอะไรแบบคล้ายๆกันมองเป้าหมาย ไปในทางเดียวกัน ได้ทำอะไรร่วมกันแบบว่าเหมือนกับคนในครอบครัวให้คำสนับสนุนผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณแบบอึดอัดใจอยู่เนี่ย ก็จะบรรเทาลงไปได้นะ แบบรู้สึกว่าครอบครัวให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่ใบต่อไปในตำแหน่งปุตตะเนี่ย ค่ะในตำแหน่งปุตตะเนี่ย ถ้าคุณกำลังคิด อย่างที่บอกถ้าคุณคิดอะไรเกี่ยวกับโครงการใหม่ๆเนี่ย ให้ลองหาตัวช่วยนะให้ที่จะสามารถให้คำแนะนำกับคุณได้เพราะว่า ตอนนี้คุณก็มีความกังวลว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครที่กำลังมีความวิตกกังวลกับลูกหลานเนี่ยลองคุยกันด้วยดีหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ลูกหลาน สำหรับคนที่มีบุตรนะคะลูกหลานแบบค่อนข้างดื้อทำให้คุณเครียดมากเหมือนกันก็ลองเจรจาลองค่อยๆคุยกันดูนะคะว่าจะสามารถแก้ปัญหาหรือจะแบบพบกันครึ่งทางได้ไหม ไพ่ใบต่อไปนะคะในตำแหน่งอริเนี่ย ตอนนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิดคือบางทีคุณอาจจะวางแผนไว้ค่อนข้างใหญ่โต หรือว่ามีโปรเจกต์ใหญ่หรือ อะไรที่คุณกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ย ให้ลองเอากลับมาพิจารณาดูนิดหนึ่งนะว่าแบบตอนนี้จะสามารถแก้ไขได้ยังไง หรือว่าใคร ที่บ้านลองดูนะว่าแบบมีปัญหา เกี่ยวกับ ปลวกหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ก็ระวังเรื่องถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังคิดอะไรที่จะ ทำการใหญ่ ร่วมกับผู้อื่นหรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยก็ต้องคิดดูนิดนึงด้วยเช่นกันนะคะ ว่าทำแล้วดีไหมคือมันเป็น เรียกว่าถ้าเราจะมี partner สักคนเนี่ยคนนี้แบบสามารถเคมีเข้ากับเราได้หรือเปล่านะ ในตำแหน่งของ ปัตตนินะคะ ก็ อาจจะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งนิดนึง ลองพยายาม หรืออาจจะต้องคิดนิดนึงอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดจะมีเรื่อง partner เข้ามา ในเรื่องของส่วนของที่เป็นงานเนี่ยก็อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าสามารถไปด้วยกันได้ไหมถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นเรื่องคู่เนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกับ ปีนี้อาจจะคุยกันยากนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองใจเย็นๆลองค่อยๆคุยกัน ลองปรับความคิดเข้าหากันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เป็นปีที่คุณอาจจะแบบ ไม่ได้อยู่ กับ คู่ของคุณเท่าที่ควร เช่นแบบคุณอาจจะมีงานที่ต้องเดินทางไกล มันก็เลยอาจจะมีระหองระแหงหรือรู้สึก หน่อยกันบ้างก็ลองค่อยๆปรับค่อยๆพูดจาเข้าหากันนะคะ ในตำแหน่งไพ่มรณะเนี่ยช่วงเนี้ย อาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหรือการที่ มีใครมานำเสนออะไรใหม่ๆให้กับคุณเนี่ย ก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่ามันใช่สิ่งที่เหมาะกับเราไหมเราควรทำหรือเปล่านะเพราะว่า ดูแล้วเนี่ย อันนี้รวมถึงเรื่องการเดินทางด้วยนะถ้าเกิดคิดจะเดินทางไปไหนกับใครเนี่ยคนที่เราไปด้วยไว้ใจได้ไหม หรือถ้าแบบเป็นคนที่เราสนิทอยู่แล้วเนี่ยการเดินทางไปที่ไหนยังไงคืออาจจะต้องระวังนิดนึงนะโดยเฉพาะไปกันเป็นกลุ่มนะคะก็อยากให้ค่อยๆค่อยๆดูนิดนึงว่า ไม่ว่าคนที่จะเข้ามาในเรื่องงานหรือการเดินทางอะไรแล้วแต่อาจจะต้องระวัง สักหน่อย ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ กัมมะพูดถึงเนี่ยถ้าเกิด ที่บางช่วงที่ดูแล้วเหมือนกับมันจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดจะทำเนี่ย คือมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่หรือช่วงที่คุณเพิ่งเริ่มต้นหรือช่วงที่คุณกำลังคุยกับ partner อยู่แล้วมันมีปัญหา แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คุณทำได้สำเร็จหรือว่ามีอะไรที่ เข้ามามีบทบาทใหม่ในชีวิตคุณหรืองานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยที่คุณแบบไม่ได้คาดคิดหรือว่าคุณปั้นมานานแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ จะสำเร็จนะคะในปีนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยนะ แล้ว พออย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปว่าระวังช่วงหนึ่งที่จะมีปัญหาเรื่องการเดินทางผลสุดท้ายเนี่ยทั้งเรื่องหน้าที่การงานของคุณกับเรื่องการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะคะนี่ยกตัวอย่างให้ฟังถ้าใครที่แบบสมมุติกำลังจะบินไปเรื่องงานหรือจะบินเดินทางไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่แล้ว ไฟลต์เกิดเลื่อนไฟลต์เกิดมีปัญหาหรือจองที่พักแล้วได้ไม่ดีเนี่ยขอให้ถือว่าเป็นอุปสรรคไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะ ถือว่า happy กับ ที่คุณได้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเดินทาง การเดินทางของคุณเนี่ย เรียกว่าเป็นปีที่เดินทางแล้วโอเคด้วยนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้ามันมีอะไรอุปสรรคอะไรเบื้องต้นเนี่ยอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะใจเย็นนิดนึงแต่สุดท้ายมันจะออกมาดีสำหรับคุณนะแล้วถ้าเกิดว่าไป แล้วเนี่ยคุณลองเช็คเลขห้อง <laughs> เลขรถไว้หน่อยก็ดีนะ ดูแล้วมันอาจจะมีอะไรเข้ามานะ แบบว่าโชคลาภอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ขอจบคำพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ หรือใครที่สนใจเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็ทัก LINE แอดเข้ามาได้เลยตามที่แจ้งไว้หน้าจอนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ